เป็นสีเสื้อของท่านผู้กำกับเมืองพัทยาครับท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วง
ครับผม
ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
สำหรับเกียรติบัตรของไทรโยคนะครับโอ้โหมากมายครับหลายๆอย่างครับแชมเปี้ยนอีซูซุ ครับสปอร์ตไฟท์2014นะครับแล้วก็แชมป์ไทยไฟท์2014ครับแล้วก็อีกมากมายหลายๆอย่างครับใครติดตามเชียร์นี่จะรู้แล้วว่า
ครับ
มีเกียรติบัตรเป็นแชมป์หลายหลายรายการครับ
คือปีที่แล้วเนี่ยแชมป์ไทยไฟท์ 2014 นี่ก็คือเอาชนะทางด้านของอองตวนปินโต
อ๋อครับผม
นะครับ แล้วก็เคยเป็นรองแชมป์คาดเชือกของไทยไฟท์ด้วยนะครับแพ้สุดสาครสอกลิ่นมีในยก sudden death นะครับ
ครับยกแรกเริ่มแล้วครับโอ้ยแข้งขวาครับแข้งขวาครับ
คาเอนเดเย่นี่ชกกับมวยไทยมาเยอะแล้วนะครับวันนี้ไซโยกต่อน้ำหนักต่อรูปร่างต่ออายุต่อครบทุกอย่างเลยครับ
ครับผม ไซโยกต่อให้นะครับ1 กิโลครึ่งครับ ไซโยกชก72กิโลกรัมครับ สำหรับคานเอนโดเย่เนี่ยก็ 73.5 กิโลกรัมครับ
1 กิโลกรัมครึ่งนะครับถ้าเกิดคิดเป็นปอนด์ก็ประมาณสักเกือบ4 ปอนด์ได้แข้งขวาครับคาเอนเดเย่ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนี้กรรมการถาวรเอียงอุบลนะครับ ค่อนข้างจะรัดกุมครับทางด้านของคานเอนเดเย่ คือเห็นไซโยกต่อยมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็รู้ว่าพิษสงของไซโยกนี้อยู่ตรงไหนครับ
ใช่ครับ ครับผม แน่นอนครับขุนศอกอำมหิตครับ ชกทุกครั้งนี่ต้องอาวุธเด็ดคือศอกครับโอ้ยนะครับพูดภาษาคำศอกแล้วครับ
นี่เสี่ยโชติบางแสนนี่ไม่ได้เดินทางไปด้วยแต่ประกาศอัดฉีดไว้แล้วนะครับไซโยกถ้าเกิดชนะได้ครับ
ได้อะไรครับผม
ก็เดี๋ยวเปิดร้านข้าวหลามที่บางแสนเลี้ยงเลยครับ
อ๋อ ครับผม อย่างนี้เต็มที่ครับไซโยกครับ
<laughs> ขวัญกำลังใจดีครับ มีผู้ใหญ่ใจดีคอยให้การสนับสนุนนะครับ โอ้โหเจอแข้งซ้ายครับ
ไซโยกจะเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยครับอาจจะตัวเตี้ยนิดๆครับ โอ้ยครับโอ้ยครับ คู่นี้อยากกระพริบตาครับ
คาเอนเดเย่ต้องไม่แลกนะครับคือต้นต้องไม่แลกครับต้องอย่าลืมว่าตัวเองนั้นหนุ่มกว่าสดกว่าครับไซโยกใน31ไปแล้วครับอ้าวกระแทกหมัดขวาครับ
โอ้ยครับหมัดกับศอกแรกกันแล้วครับ
เตะขวาหลุดครับเจอศอกซ้ายของไซโยก
ถ้าแลกกันแบบนี้โอกาสไม่ยกสูงครับ
ยักษ์เงียงปลาดุกครับ <laughs> ก็
มียักษ์เงี้ยงปลาดุกแล้วยักษ์เงี้ยงปลาช่อนมีไหมครับ
มีฮะมี <laughs> เอาแทงเข่าขวาครับคาเดเย่ ก็ร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับไปกับทีมงานของไทยไฟท์ของเราแล้วก็ไทยทีวี4ช่อง3นะครับแฟนหมัดมวยครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะถ่ายทอดสดทางช่อง3 Original นะครับแล้วก็ช่อง3 HD ช่อง33แล้วก็ระบบดาวเทียมมีช่อง43นะครับไปจนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกานะครับจากนั้นก็เปลี่ยนช่องไปดูช่อง3 SD ช่อง
โอ้
28นะครับเต็มอิ่มแน่นอนวันนี้
โอ้โดนครับศอกเอแล้วครับศอกเอแล้วครับ
แข้งขวาครับคาเดเย่ใส่โยกเดินบ้างครับ
โอ้ยตัดลำตัวครับ
หมดยกที่1ครับพักก่อนครับดื่มน้ำดื่มท่าก่อนเดี๋ยวมาครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สายการบินไชน่าเซาเทิร์นแอร์ไลน์โชว์ดีซียอดพิมานริเวอร์วอล์กสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3ครับ ดูภาพช้าๆครับยกที่1เกิดอะไรขึ้นครับ มีดคนละเล่มครับฟันศอกซ้ายแล้วซ้ายอีกทีหนึ่งครับ
หวาดเสียวครับ หมัดกับศอกแรกกันครับ
ขวาตรงไม่โดนนะครับแต่ว่าได้แข้ง
โอ้ ย อัปคัดครับ
แม่ฉลับฉลับนะครับหมัดอัปคัตถ้าเกิดเป็นแก้วนี้จะต่อยแม่นกว่านี้ไหม
<laughs> น่าจะผิดครับ <laughs> คุณ
<laughs> ยาวยาวเหลือเกิน
ยาวเหลือเกินครับ
เอาละครับยกที่2ครับ ดูว่าจะจบที่ยกนี้หรือจะได้ดูแบบ หนังชีวิต
ครับผม อย่ากระพริบตาครับ ศอกกับหมัดครับ
โอ้แข้งขวาสวยครั้บคาเอเดเย่
โอ ยมีแข้งเสริมครับมีแข้งเสริม
โอ้พอแกเตะได้นี่แกตีหน้ายักษ์ขู่เลยครับ
โอ้โหน่ากลัวมากครับ
จระเข้ฟาดหาง โอ้ทีมงานท่านผู้กำกับสุประทัศน์นี่นั่งเชียร์ติดขอบเวทีเลยฮะ ลุ้นครับ ตัดล่างครับไซโยกอุ้ยเนี่ยครับ
โอ้ยแข้งซ้ายครับ
คือขวาน่ะหล่อครับไซโยกนี่ซ้ายทั้งแถบอยู่แล้วครับ
โอ้ยแข้งซ้ายครับ
พยายามเลือกออกนะครับไม่ออกอาวุธ สุรุ่ยสุร่ายครับไซโยกครับ
รู้สึกจะโดนนิ้วจิ้มตาครับ
<laughs>
<laughs> ต้องระวังต้องระวังครับ
ก็เหนืออื่นใดก็คือเรื่องของความปลอดภัยนี่สำคัญที่สุด
ครับผม
แล้วมันนิ้วไปจิ้มได้ยังไง
เนื่องจากนวมไม่มีครับผม
<laughs> อ๋อ
<laughs> บางครั้งบางจังหวะครับเราไม่ได้กำหมัดครับ อาจจะ เผลอ
เอาละครับชักจะโมโหครับแม่ จะต่อยก็ต้องกำสิครับใช้ไซโยกโมโหครับฟันศอกซ้ายครับ
โอ้ย แม่บอกฟันอีกครับบอกฟันอีกครับ สนุกครับสนุกครับเริ่มสนุกแล้วครับ
อุ้ยต่อยซ้ายลำตัวแทงเข่าซ้ายครับเน้นที่เป้าใหญ่ครับไซโยกโยนเข่าซ้ายครับไซโยกครับฟันศอกซ้ายฮุกขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละครับเอ้ยสอยแล้วสอยแล้วครับ
โอ้ดูเหมื อนจะก้นเตี้ยแล้วครับ
<laughs> จากสูงจะกลับมาเตี้ยนะครับ
นี่แหละครับอิจฉาความสูงครับพยายามจะโหลดให้เตี้ยเท่ากัน
โอ้ยตัดลำตัวครับตัดลำตัวครับ โอ้ยโยนเข่าครับอ้าวอ้าวครับ
ขยับเข้าหาครับไซโยกโอ้ต้องถีบครับติดเบรกไว้ก่อนครับมาแรงเหลือเกินครับอุ้ยแทงเข่าซ้าย
แทงเข่าอีกทีครับโอ
ฟันศอ้กซ้ายครับ
ยฟันอีกทีครับ โอ้ย
โอ้ ดูเหมือนจะจำบ้านเลขที่ไม่ได้แล้วครับทางด้านของคาเอเดเย่ โอ้โหเลือดกำเดาไหลครับ แล้วพยายามจะฝืนลุกขึ้น
จะลุกครับ โอ้ยังไหวครับยังไหวครับ
เอาละครับ คือมีเสียงปรบมือจากกองเชียร์แหละครับลุกขึ้นมาก็โดนอีกนะครับ
โอ้ยไม่รอดครับนี้ครับ โอ้ย
ยังเจ็บไม่พอ
อ้าวไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอมครับ
ยังเจ็บไม่พอจะขออีกที
ยังไม่ยอมครับ หรือว่าจะเป็นเทคนิคหลอกให้เราชกให้หมดแรงก่อนครับ <laughs> โอ้ย
โอ้ ไอคนทำนี่จะหมดก่อนหรือเปล่าไม่รู้นู่นโอ้โหกวัก
ครับกวักมือด้วยกวักมือให้เอาอีกครับ
หมดยกที่2ครับ เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนครับพักกันก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาลีนนท์ คุณประวิตรมาลีนนท์คุณอมพรมาลีนนท์และคุณสมรักนรงค์วิชัยจากไทยทีวีสีช่อง3ครับ เป็นไงฮะคุณแก้ว
ครับผม
ชุดใหญ่เลยนะจัดให้เลย
ชุดใหญ่ครับ แต่เมื่อกี้ผมสังเกตดูครับตอนปลายยกนะครับ
ครับ
เขายังกวักมือเลยครับยังไม่ยอมนะครับ
<laughs> ผมว่านิ้วเขากระตุกมากกว่านะครับ
<laughs>
คือโดนเยอะขนาดนี้มันต้องกลัวบ้างนะครับโอ้โหนี่ครับคือ ขานี่พยายามจะสู้นะคุณแก้วนะแต่ว่าคือมันมีแกว่งอ่ะ
ครับผม ครับผม ต้นยกเห็นเขาตีระยักขู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
ผมดูลักษณะเขาจะไม่ตีระยักครับแบบนี้ครับ
ครับตีอะไรฮะ
อะไรครับ <laughs> เขากลัวหรือเปล่าครับ
คือแบบเขียดเขี้ยวหรือเปล่าไม่รู้คือเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะ
ครับ ครับ
เอาละครับยกที่3นะครับติดตามกันดูครับ พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกก็เชียร์ไซโยกนะครับเมืองไทยทั้งประเทศแหละครับ อุบลนี่เป็นบ้านภรรยาของไซโยกนะ
ครับผม โอ้ยอ้าวครับ
ลุกขึ้นมาเร็วครับ โอ้ยืนอยู่ได้ก็ต้องปรบมือแล้วครับ เอาละครับตอนนี้ไซโยกนี่เล็ง 50,000 แล้วครับจากช้างครับ <laughs> ตอนนี้เล็ง 50,000 แล้วครับคือเลือกได้แล้วครับตอนนี้
โอ้ยโอ้ยอับคัดท้องอยู่ครับไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับกรรมการยุติการชกแล้วครับ
กรรมการนี่ ยุติการแข่งขันเลยนะครับ เทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่3
ครับผม วันนี้ส่วนใหญ่จะไม่ครบยกนะครับ
ครับวันนี้ดุเหลือเกินครับ
โอ้โห
โอ้นี่ฮะขาแกว่งเลยครับ
อือหือครับ
แล้วก็ชุดสุดท้ายครับก่อนที่กรรมการถาวรเอียงอุบลนะครับ จะยุติการแข่งขัน ก็เป็นไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วง